สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาหว่านกบนะครับ
วานแหหรือวานกบ
หว่านแหกบนะครับฝนตก เมื่อคืนนะครับเด้อ น้ำท่วม เห็นใครลอยลงลงมันน่าจะมีตัวครับ
โอ้ย
มันสิเขากี่สองคนแห้ง
มาครับ
กินน้ำยัง
นี่ละอันกลางๆนี่ละ อายุมันแก่น
แกนอยู่
บาทสองเด้อ
มีแต่ใครเสีย
มันมีหลายบวกอยู่ได้ยังนี่
นี่บวกเยอะ
ไปไหม
มันบ่เลิก
บ่เลือกดอก
ที่กายอยู่ตรงนี้เนาะ
โอ้ยหูมันบ่ลึก
ลมปวดอีก
เอ้า ว่ามันต่ำบ่หรือมึงเหยียบแห
<laughs>
บ่ต่ำได้นี่
นี่ อุ้ยบาทสองกันนะ
นี่เด้
เออกบแม่ว้าใหญ่ๆก็มึงอีก
สองเว้ย สองคือกันเว้ย
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า
นี่ไงเดี๋ยววะ
ได้สองคู่แล้ว
หาขาเลยเด้อ คนได้ต้มแรงนี่ต้มเลี้ยงได้นี่
ขาผูโอ้ขาไงบ่
ขาหน่อยขาหน่อยขาหน่อย
ขาหน่อย
ขาใหญ่มันบ่แซ่บ
โอ้ยหูกลาง
การวานอันนี้
โอ้อุตส่าห์ผงนั่งผงเบิดแรงนึงแม่หูนั่น บัดเสือกไปเสือกขาดมองอันนั้นพร้อม ขาดมองไอ้ มันมีจะโค้มกว่าสาม
จักได้ยินแต่จอยว่าสองสามคม
หลายอยู่ดอก ที่ว่าเขามามันยังคุมนั่นแหละ
แล้วถ้าโอ้กับมันออก
โอ้เกือบบอก
<laughs> มันอยู่ทางนอก แล้วโทรบอกว่าสมวานนี่แหละ
ซื้อหิน
เออมันลงซื้อเห็นอย่างก็แม่นโค้มนี่แหละ
ยังห่วงยังห่วงอบอบอบอยู่
สาธุฟังมึง
สารหน่วยเลย
ขาทุกฟังหมึงยกวันหก ขาทั้งในไหม
สาธุฟัง
อือ
เดี๋ยวมันติดแต่มึงยางไปตามไปว่ามันเหยียบแห
เห็นนั่น
แหมันยืดเลย
เห็นนั่น ขาทุกฟังอยู่ ว่าถึงไม่ หน้าจอมันมีไฟนี่วางเอาแบตมาบัดนั้นของเอา ทานให้ก้อนนึงมันเป็นทานสองก้อน
นี่แม่นบ่ล่ะ
นี่สะอาดตัว
นี่
ดี
นี่
มาเรื่อยๆสองบ่
ปูตัวใหญ่วะ
ตกผูไง
กบผู
อืม
ห่วยบ่ไปให้แม่งเราผูกมันหนึ่งว่าหาวานกบน้ำสา หุ่นน้ำให้หน้า
โอ้ยังห้องเลงอยู่
ไปยังละห้อง
โอ้
ถ้าเพิ่นสิโทรหาได้เหรอ
ไอ้ดิ
เดี๋ยวโทรกันก็บ่มี
ผู้ใด
กัน นั่นล่ะไป
ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาทางนี้บ่
เห็นรถออกมาแล้วทีละแต่ว่าบ่มีป่าม
เพิ่นเปลวนั่น
เพื่อปาม
เพิ่นเปลวแก้วปามปามนี่เงินขึ้นมาซั่น
ไม่
พี่เลย
ไปโลด
เดี๋ยว
ไปโลดมันบ่เลิกนะ
คุ้มงานเลย
งั้นเอา
อืม
เขาโทรศัพท์
โมงอยู่บ้าน9 โมง
8:40หือ คืออยู่
จริง
จริงอยู่งึกงึก
จริงกี่หินบ่
บ่นะบ่มีหินเลย ขี้กาก เอามันคือจริงอยู่บ่หั่น
เพราะดินชิ้น
เบิดแล้ว
เออพี่กาก็ไป
ที่แรกว่าบ่อยากไปไอ้ตอกบอกไว้แล้วล่ะแต่นี่มันแรงมัน แต่ที่ขอยไปถามนี่มันแรงว่าไปดอกว่าวันพระว่าซั่น เออบ่ไปก็บ่ไปว่า ไป ไปเอง มาหาเพื่อนอีก เพื่อนกันมูล
อืมมันตัวมันออกน่ะก็ผูก
ตกใจ
ตัวเดียวนะคือไฟออกมองเดียว
ไป เฮ้ย หือ
โอ้ยหยามัน
อย่าอีหยัง
ยาขยะ
ผู้มุ่งปลา เที่ยว ปลาโพ
บ่มีมันมี ช่วงนี้ก็บอกว่ามี
แม่นอยู่บ่วะ ถึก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 
หึ
ถึกเขาบ่
ดิดิ
ติดปาก
เฮ้ยเขาเข้าแล้วนี่ คือบ่ติ
มันต่ำตัวนึงอยู่พัง ออกเฉยบ่
อันนี้เอ้ยอู้กบไงกบไง
ดิอุ้ย คือจ่อยเด้
โอเคเลยเลี้ยงเติม
มันออกเฉย
มันออกลูก
ออกไข่ไปแล้ว ไข่ว่าท่านเบิดตัวนี้ออกสามเที่ยวที่เที่ยว โอ้ยกบปูตรงนั้นเนาะ
เดี๋ยวจะมีตัวแรกนี่
ตัวแรก
โอ้ยยังออกดากอยู่
โอ้ ยังไข่อยู่
เย้
อะไร ไม่ใหญ่จะพี่แล้วไป
เกี่ย
แม่ง มันออกเกือบเบิดหนึ่งเฉพาะมันจอยแล้วตัวนั้นแล้ว
อืม พี่เดินเดินดิ อืม
ต้นอัน ต้นอันนี้ละโดด สาบ่ โดดสาหน่อยนี่ละ สาว สาวเหมียวตะกี้
น้ำเต็มๆบ่
เอ๊ะน้ำตะกี้มันเลิกกว่านี้
หูตามแล้ว
ตำแล้วตำแล้ว
ตามอยู่วะ ตามแล้ว
หืม บ่ แต่เก่าตำนี่มันต้องตำเผาเด้
นี่เอา
อุ้ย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 อยู่บ่เนาะ
มันบ่
ต่างมัน ต้นตาลมัน เล่นดิ
นี่ โอ้
กบหู
ดูกบ กบน้อยตัวนี้
กบหู
กบแม่
หู
กบแม่กบ
แม่นี่นี่
แม่บ่
น้อย
แม่นี่นี่เบิ่งท้องเบิ่งปากใต้ข้างมัน
เออกบน้อยๆ
กบปูมันต้องหูเบิ่นดำๆ อ้อ
เห็นมันหน่อยว่ามันจะกบหู
กบแคะบ่แต่ปีกาย ตัวน้อยกว่าหมู่
ไม่ได้กบ ปูอยู่ดอก
นี่คือผลงานครับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับ
หาทีมงาน ทีมงานก็ว่าประมาณ